เดิมจ้ะทำข้าวยาคูเนาะอันนี้ก็เป็นถั่วเขียวที่เราแช่ไว้เดี๋ยวล้างทำความสะอาด เราทำวิธีทำให้ดูสองสามรอบแล้วนะทุกคน ล้างจนสะอาดไม่มีกลิ่นนะจ๊ะ ก่อนจะแช่เราก็ล้างทำความสะอาดหลายๆรอบจนน้ำใสอะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ แล้วกลับมาเราก็ล้างอีกรอบนึงแล้วค่อยเอาไปต้มเนาะ จ้ะใส่หม้อลงไปเลย ได้ถั่วเขียวแล้ว ส่วนอันนี้เป็นข้าวกล้องไรเบอรี่เนาะเราก็แช่ไว้เหมือนกันอันนี้เราไม่ล้างจ้ะเพราะว่าก่อนจะแช่เราล้างไปแล้วเนาะสองรอบเสร็จแล้วเนี่ย แช่น้ำแช่น้ำนี่ก็ใส่ไปเลยจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมันมันมีแต่วิตามินเนาะ เออ แช่ลงไปเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นงา งาดำจ้าทุกคนหนึ่งดิซิลิตรเท่ากับหนึ่งร้อยมิลลิลิตร เอ่อถั่วเขียว ข้าวกล้องแล้วก็งาดำใช้ทั้งหมดเอ่ออย่างละไม่ใช่ทั้งหมดนะอย่างละสามช้อนนี้เนาะสามดิซิลิตร หนึ่ง สอง สาม อย่างละสามช้อนนี้ เสร็จแล้ววันนี้เราจะไม่คั่วจ้ะเราจะล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่หม้อเลยเนาะไปล้างกันจ้ะ เราล้างเรียบร้อยแล้วจะใส่ลงไปเลย ไม่จำเป็นต้องให้หม้อร้อนก่อนเออน้ำเดือดก่อนก็ได้นะทุกคนใส่ไปได้เลย ถึงจะต้มไปให้เปื่อยจ้า มีวิธีกินด้วยกันสามวิธีเนาะก็คือต้มให้เปื่อยอย่างเงี้ยน้ำมันลดแล้วเนี่ยทุกคนเติมน้ำได้เรื่อยๆนะเติมขึ้นมาถึงนี่เลยนะจ๊ะแต่ว่ามันมีวิธีกินตามที่บอกสามวิธีหนึ่งก็คือต้มให้เปื่อยกรองเอาแต่น้ำดื่มน้ำดื่มเอาน้ำมันเนาะสองต้มให้เปื่อยแล้วก็กินกินให้เอ่อกินได้ทั้งหมดเลยเนาะสามก็คือการปั่นปั่นรวมอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำให้เต็มหม้อนี้เลยเนาะอันนี้คือมันลดแล้วเนาะทุกคนส่วนวิธีของเรานั้นที่ทำเป็นประจำคือเราเอาไปปั่นรวมจ้ะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นนะทุกคน จ้ะเดี๋ยวเปลี่ยน ตัก ใส่โถปั่น ประมาณนี้ก่อน ไปปั่นนะ เลยจ้ะเทเลยจ้ะ แล้ว แป๊บหนึ่งนะทุกคน ล้างล้างเครื่องปั่น เอาน้ำใส่ โอเค ทุกคนแล้วก็เราก็ต้มไปอย่างนี้ไฟอ่อนๆเนาะทุกคนต้มไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆอีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึงถึงหนึ่งชั่วโมงอ่ะเพราะว่ามันต้องสุกแบบเละเลยเนาะถึงจะปั่นก็เนาะทุกคน นี่จ้ะ ไม่ต้องเติมไม่ต้องใส่น้ำตรงน้ำตาลอะไรคือมันจะหอมแล้วก็มันเนาะคือรสชาติมันจะอยู่ประมาณนี้คือมันได้รสชาติที่อร่อยอยู่แล้วไม่ต้องเติมน้ำตาลไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเนาะทุกคนไม่ใส่เกลือไม่ใส่อะไรทั้งนั้นมีแต่น้ำเปล่า นะ ถั่วเขียว เอ่อ ข้าวกล้องจะเป็นข้าวกล้องไร ไรซ์เบอร์รี่หรือจะเป็นข้าวกล้องเฉยๆก็ได้จ้ะแล้วก็งางาดำสามอย่าง เดี๋ยวขออนุญาตใส่น้ำอีกนะ <laughs> คือให้มันเต็มหม้อพอดีอ่ะ เพราะว่าพอมันเย็นตัวลงมันก็จะเหนียวหนึบเพิ่มขึ้นเนาะเราก็เติมน้ำได้เรื่อยๆเลยจ้ะเติมน้ำได้เรื่อยๆเลยเราจะต้มไปแบบนี้ไฟอ่อนๆตามที่บอกจะครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเลยเนาะ ต้มไปจ้ะ วันนี้มื้อค่ำง่ายๆเนาะก็จะทำห่อข้าวให้อเล็กซ์ด้วยก็เป็นลูกชิ้นไก่ ทอดค่ะ จะทำมันบดแล้วก็ต้มผัก ชิ้นไก่ทอดค่ะ เดี๋ยว เขียมันบดให้เขียด
<laughs> ได้เยอะอยู่มันแบบ อืมชอบ ทอดน้ำตาไม่มีหมด
มีแต่ว่าไม่ได้ต้มอีกไหม
อืมเอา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 แค่นี้ก่อน
แค่นี้
แค่นี้ก่อน
ไม่เอาแค่นี้
ไม่
จริง
จริง
โอเค ของเคียบเสร็จแล้วนี่ก็มี บราวน์ซอสเออเดี๋ยวราดลงไป
อืม
เดี๋ยวทำห่อข้าวให้อเล็กด้วยจ้ะ ได้สองห่อ พรุ่งนี้กับวันศุกร์ นี่เป็นบีทรูทจ้ะเป็นแครอทแล้วก็มันต้มแล้วก็บีทรูทจ้ะ ประมาณนี้ จ้ะ ชิค ได้สองห่อ ของเล็กได้สองห่อจ้ะพรุ่งนี้กับวันศุกร์เนาะแม่ก็จะได้ไม่ห่วงเรื่องกับข้าวส่วนแมทธิวก็ได้อันนี้จ้ะ วันนี้เนาะ กินก่อนไปฟุตบอลจ้ะ คือแมทธิวมีซ้อมตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นด้วยนะทุกคนสองสองรอบเลยเอ่อวันนี้ไม่ได้ถ่ายเอ่อคลิปกินนะเพราะแมทธิววันนี้เขาไม่อยากออกกล้องนะทุกคนก็ตามสะดวกลูกจ้ะทุกคนค่ะเอาละปิดว่า สองกล่องจ้า ทำแนมฝากคลิปไว้สำนีจ้าท่านผู้ชม